ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่เรานำท่านไปชมนะครับพันธุ์แขกดำพันธุ์เกล็ดมังกรนะครับแต่ขณะนี้นะครับเรามายืนอยู่ที่แปลงนี้เป็นพันธุ์มังกรหยกครับ อายุสามเดือนเห็นไหมครับ สามเดือนนี้หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ท็อป พาวเวอร์ไลท์ นะครับทำให้ มันสำปะหลังเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับดูสิครับลำต้นใหญ่ลำต้น อวบสมบูรณ์นะครับใบเขียวเป็นมัน นะครับแล้วการเจริญเติบโตเนี่ยบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ท็อปพาวเวอร์ไลท์นะครับกล้าการันตีว่า ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะนะครับทำให้หัวดกหัวใหญ่หัวโตหัวยาวแล้วนะครับจากที่พี่น้องเกษตรกรเคยปลูกแล้วได้ประมาณสามตันต่อไร่ห้าตันต่อไร่แต่วันนี้ถ้าท่านใช้ผลิตภัณฑ์นะครับพันธุ์มันสำปะหลังดีๆจากไร่กิจภาพแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์แขกดำพันธุ์เกล็ดมังกรพันธุ์มังกรหยกพันธุ์ทองขาวจัมโบ้แล้วใช้ผลิตภัณฑ์นะครับแร่ธาตุสำหรับพืชท็อปพาวเวอร์ตรานกนางนวลแล้วผมกล้าการันตีเลยครับว่าพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้แน่นอนนะครับจากห้าตันเป็นสิบตันสิบตันเป็นสิบห้าตันนะครับแล้วผมกล้าการันตีว่าโอกาสที่จะเป็นยี่สิบตันต่อไร่สามสิบตันต่อไร่เป็นเรื่องที่ ไม่ไกลเกินเอื้อมของพี่น้องเกษตรกรครับแล้วนะครับ ยังไงแล้วก็แล้วแต่ถ้าท่านสนใจนะครับติดต่อมาที่บริษัทท็อปพาวเวอร์ไลท์นะครับหรือคุณกิตภาสหรือที่ผมก็ได้นะครับคุณวิวัฒน์ขมซานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกคนนะครับที่ได้นะครับ มีโอกาสได้นำมาเยี่ยมชมไร่กิตภาสแห่งนี้แล้วท่านใดสนใจที่อยากจะให้พวกเราบริษัทท็อปพาวเวอร์ไลท์ไปถ่ายทำไปต้องการที่จะโปรโมทผลิตภัณฑ์ของท่านหรือนะครับที่ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ของท็อปพาวเวอร์ตรานกนางนวลแล้วเห็นผลนะครับดีอกดีใจไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นของยางพารามันสำปะหลังอ้อยข้าวหรือว่าในเรื่องของปาล์มนะครับเพราะวันนี้ท็อปพาวเวอร์ไลท์นะครับสามารถที่จะทำให้ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยนะครับได้น้ำยางเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์น้ำยางมากขึ้นแก้ปัญหายางหน้าตายยางตายนึ่งแก้ปัญหาในเรื่องของ นะครับโรคเชื้อราต่างๆนะครับเพราะเรามีแร่ธาตุสำหรับพืชท็อปพาวเวอร์ไลท์และมีผลิตภัณฑ์นะครับทาหน้ายางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของน้ำยางและแก้ปัญหายางหน้าตายยางตายนึ่งและสามารถที่จะไปใช้ในเรื่องราวของปาล์ม น้ำมันนะครับกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มนะครับท็อปพาวเวอร์ไลท์สามารถที่จะทำให้ผลผลิตของปาล์มน้ำมันของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มเนี่ยนะครับเป็นปาล์มเจ็ดฉักได้นะครับและโอกาสหน้าเดี๋ยวเราได้เจอเจอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ